ด้วยสาขาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับสมาชิก สะดวกสบายกับสาขารัชดา สาขาใจกลางเมืองย่านธุรกิจเพื่อตอบรับการเข้าถึงและง่ายต่อการเดินทาง จุดบริการประชาสัมพันธ์ จุดบริการที่คอยต้อนรับและให้คำปรึกษากับสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ ถ้าคุณเคยคิดว่าการสร้างรายได้ที่มั่นคงและร่ำรวยในปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ คุณคิดผิด ถ้าคุณยังไม่เคยเข้ามาสัมผัสกับสิ่งนี้ ธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่ลงทุนน้อย แต่กลับสามารถสร้างผลตอบแทนมหาศาล ให้กับสมาชิกเครือข่ายทั่วโลก ได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน โอกาสทางธุรกิจที่สร้างให้ผู้คนมากมายประสบความสำเร็จ อิสรภาพทางเวลาที่สามารถกำหนดเวลาการทำงานของคุณเองได้ และมีอิสระเพื่อไปทำในสิ่งที่คุณชอบ ทั้งหมดนี้มองหาได้ด้วยรากฐานที่สมบูรณ์แบบและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่บริษัท Joy and Coin ผู้นำทางธุรกิจเครือข่ายมีให้กับคุณ ห้องประชุมอบรม OPP ห้องประชุม ห้องสัมมนาที่จะทำให้คุณเข้าถึงและเข้าใจแบบแผนของเราได้อย่างง่ายดาย ห้องแชร์ความรู้และประสบการณ์ให้แก่สมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ได้ศึกษาแบบแผน รับรู้ข้อมูลเพื่อความเข้าใจในแผนงาน และนำไปปรับใช้ในการทำงานของตัวเอง จุดบริการตรวจเช็คสายงาน จุดบริการที่มีไว้สำหรับสมาชิกเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงาน สมาชิกสามารถเช็คสายงาน คีย์ข้อมูล จัดซื้อและจัดส่งสินค้าได้ในเวลาเดียวกัน สโตร์คลังส่งสินค้า จุดบริการที่สามารถช่วยให้คุณสั่งซื้อสินค้าและรับสินค้าได้ทันที สะดวกและรวดเร็ว JC Shop สาขารัชดา ร้านสะดวกซื้อที่รวบรวมสินค้าไว้มากกว่า 20,000 รายการ มีสินค้าทุกประเภทให้เลือกจับจ่ายใช้สอย และสำหรับสมาชิกเมื่อซื้อสินค้าแล้วจะได้คะแนน PV สะสมอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือคำตอบของบริษัท Joy and Coin Corporation ที่เรามอบให้กับคุณ ด้วยการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งของเราชาว Joy and Coin พัฒนาสู่คุณภาพของธุรกิจที่ดียิ่งขึ้นเพื่อสร้างอนาคตและความมั่นคงให้คุณ